เอ๋ ปารีณาน้ำตาคลอเปิดสาเหตุเศร้าสูญเสียคุณพ่อทวีเปิดที่มาหนี้กว่า 50 ล้าน พ้อแม่ป่วยซ้ำอีกแบกรับความเครียด เอ๋ ปารีณาเปิดใจครั้งแรกสูญเสียคุณพ่อทวี ไกรคุปต์ไปอย่างไม่มีวันกลับพร้อมเปิดสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจไม่เคยบอกคุณพ่อมาทั้งชีวิต ย้อนเล่าโมเมนต์ความน่ารักของคุณพ่อที่มีต่อลูกสาว อัปเดตคดีรุกป่าศาลตัดสินต้องชดใช้เงินกกต.กว่า 7.6 ล้านบาท และขอเคลียร์ใจหลังมีหนี้สินมากกว่า 50 ล้าน ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ใครได้เห็นภาพในงานจะมีนักการเมืองหลายท่านที่มาบางคนเคยห้ำหั่นทางการเมืองกันมาก่อน ความรู้สึกที่แต่ละท่านมาร่วมงาน และแสดงความเสียใจเอรู้สึกอย่างไร รู้สึกซาบซึ้งและดีใจมากๆค่ะ เพราะช่วงเวลาที่เราบอบบางที่สุด คนที่เราเคยห้ำหั่นมา เดินทางมาที่บ้าน ซึ่งไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพด้วย อยู่ที่ราชบุรีก็ไกล ท่านก็เสียสละเวลาเดินทางมาร่วมไว้อาลัยให้กับคุณพ่อ ก็ปลื้มใจอย่างสุดซึ้งเลยค่ะ ภาพกอดให้กำลังใจเท่ากับปลดล็อกไหม ถ้าพูดถึงท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ปกติท่านเป็นคนใจดีอยู่แล้ว แต่ด้วยช่วงนั้นเป็นบทบาทของฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเป็นลักษณะที่ทุกคนเห็นอยู่ วันนี้เอ๋ได้ยุติบทบาททางการเมืองไปแล้ว คุณพ่อก็เสียแล้ว ท่านก็อุตส่าห์เดินทางมาก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดเลยค่ะ วันนั้นท่านเสรีพิสุทธิ์พูดอะไร ท่านขอให้โชคดี ขอให้หมดทุกข์หมดโศกค่ะ ยังมีสสท่านอื่นอีกด้วย จากพรรคก้าวไกลเองก็มีให้กำลังใจ อย่างคุณเจี๊ยบก้าวไกล คุณเจี๊ยบก็โทรศัพท์เข้ามา แล้วก็มีสสจอจานดอนเมือง ไลน์เข้ามา มีคุณวิโรจน์ก็ไลน์เข้ามา คุณวิโรจน์นี่โต้ตอบกันเยอะเหมือนกัน ก็ดีใจมากๆ เพราะชื่นชมคนวิโรจน์อยู่แล้ว คุณเติ้ลก้าวไกลก็มา เขาเป็นสสพรรคก้าวไกลหนึ่งเดียวที่คุยกับเอ๋ในช่วงยุคนั้น ปกติก้าวไกลเขาไม่คุยกับเอ๋ แต่คุณเติ้ลเจอก็คุย และสามารถกินข้าวด้วยกันได้ เขาเป็นคนน่ารัก แต่คุณเจี๊ยบเอ๋มารู้จักภายหลัง หลังจากเอ๋ยุติบทบาททางการเมืองไปแล้ว พอไปสัมผัสคุณเจี๊ยบบางครั้งเราเห็นคนอื่นตามสื่อมวลชนหรือโซเชียล ทั้งดีและไม่ดีก็ฝากว่าอย่าตัดสินคนด้วยสื่อมวลชน ถ้าไม่ได้สัมผัสเขาจะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนจิตใจดีขนาดไหน อยากบอกอะไรคนที่มาร่วมงานคุณพ่อ เอ๋อยากขอบคุณจากใจเลยที่มาร่วมไว้อาลัยให้กับพ่อเอ๋ เพราะตอนนี้เอ๋ก็ไม่ได้มีประโยชน์ ไม่ได้เป็นนักการเมืองอะไรแล้ว ทุกคนที่เดินทางมาในวันนี้ก็เดินทางมาด้วยจิตใจบริสุทธิ์ เดินทางมาด้วยความตั้งใจที่จะให้กำลังใจแสดงความเสียใจและไว้อาลัยคุณพ่อของเอ๋ ไม่ว่าเพื่อนคุณพ่อที่เดินทางมาจากจังหวัดไกลๆทางภาคใต้ภาคอีสานต่างๆ บางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จัก นั่งคุยกับเอ๋เล่าเรื่องคุณพ่อให้ฟังแล้วร้องไห้ นั่งร้องไห้มากกว่า 10 วันแล้ว ไม่เคยหยุดร้องไห้แม้แต่วันเดียว การที่มีผู้คนเดินทางมามากๆ และพูดคุยเรื่องคุณพ่อให้ฟัง บางคนก็พูดถึงว่า เขาพูดถึงลูกๆอย่างไร ฟังแล้วก็ร้องไห้คิดถึงคนที่มาคือคนที่มีความตั้งใจจริง แต่อย่าลืมว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป คนที่ไม่มาก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้รักคุณพ่อ หรือไม่ได้ผูกพันกับเอ๋ แปลว่าเขาไม่ว่างจริงๆ เพราะเขาต้องไปทำงานด้วย เอ๋จึงไว้ศพถึง 7 วัน เพื่อเปิดโอกาสต้อนรับทุกคนที่อยากมาพบคุณพ่อมาไว้อาลัย อาการคุณพ่อก่อนเสียชีวิตเป็นเพราะอะไร ด้วยวัยความชราภาพเป็นเรื่องปกติของผู้สูงวัยทุกท่าน จะมีอาการเดียวกันคุณพ่อเป็นคนแข็งแรง มีการออกกำลังกายควบคุมอาหารออกกำลังกายอย่างเคร่งครัด มีการพบหมอเพื่อตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ แต่ทั้งนี้ความชราภาพก็ทำให้สิ่งต่างๆในร่างกายทำงานไม่สมบูรณ์ เบื้องต้นคุณพ่อล้มครั้งที่1ในห้องน้ำ ล้มเล็กน้อย แต่ด้วยวัยก็ทำให้สะโพกหัก แต่ไม่มีอันตรายอะไร พอล้มครั้งที่2 คุณพ่อล้มในห้องน้ำเช่นเดียวกัน ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ปกติเอกับคุณพ่อไม่เคยเล่นกันในโทรศัพท์ จะคุยธุระกันเท่านั้น แต่วันหนึ่งเรามีธุระกันมากกว่า 50 เรื่อง ก็เลยเหมือนคุยกันทั้งวันอยู่แล้ว อยู่ๆ ตอน 6 โมงเช้าเอโทรไปหาคุณพ่อ อยากคุยเล่น คุณพ่อไม่รับสาย คุณพ่อโทรกลับมาตอน 8 โมงเช้า ถามว่าใครครับ พ่อบอกว่าเอ๋ครับ ลูกมีอะไรไหม เอ๋บอกไม่มี พ่อก็บอกว่าแต่พ่อมี พ่อล้ม เอาเฮลิคอปเตอร์มารับพ่อด่วนเลย พ่อยังไม่อยากตาย เพราะเลือดเต็มเลย เอก็บอกว่าที่ไหน เขาบอกในห้องน้ำ เอก็บอกว่าอีก 5 นาทีเดี๋ยวเอโทรกลับ เอก็โทรหาคนที่อยู่ใกล้ที่สุด ไปรับคุณพ่อทันทีเพื่อส่งโรงพยาบาล ส่งไกลหน่อยที่ศิริราช ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่คุณพ่อและเอไว้ใจ เอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยากให้การวินิจฉัยเป็นความสบายใจของเอด้วย ระหว่างการเดินทางคุณพ่อก็โทรหาเอเรื่อยๆจนถึงโรงพยาบาล ตอนนั้นเออยู่กาญจนบุรี ก่ออิฐทำเล้าไก่ ก็ขับรถไปโรงพยาบาล ช้ากว่าทีมงาน เอ 30 นาที หมอก็ขอ CT สแกน เอ็กซเรย์หลายอย่าง หลังมีการตรวจสอบทุกอย่างปรากฏว่าโหนกแก้มคุณพ่อหัก ก็เลยตรวจตาต่อ ไม่มีผลต่อการมองเห็น มีรูประมาณ 1 เซนที่สมอง ทำให้เลือดไหลทางสมองอยู่ คุณพ่อเลยขอให้แอดมิดอีก 1 วัน ถ้าเลือดหยุดไหลก็กลับบ้านได้ ถ้าไม่หยุดไหลก็ต้องดูต่อว่าจะรักษายังไง ส่วนเรื่องหัวใจส่วนใหญ่คนเรามี 3 เส้น คุณพ่อเหลือเส้นเดียว แต่เส้นนี้แข็งแรงมาก ซึ่งสายไฟหัวใจมันขาดหมด ถามว่าจะทำยังไง หมอก็บอกว่าจะทำให้หัวใจเต้นช้าลงจนหยุดไป คุณพ่อก็บอกว่าแล้วมีวิธีอะไรไหม ก็ยังไม่มี เป็นเรื่องความชราภาพ แต่ตัวอื่นๆแข็งแรงมาก มีหัวใจอยู่ที่เวลา คุณพ่อบอกว่าไม่แน่ใจว่าลื่นหรือล้มในห้องน้ำ เพราะผมระวังมาก ไม่น่าลื่น คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวฝังชิปในหัวใจ เพื่อทำการบันทึกว่าเวลาที่ล้มครั้งต่อไป จะรู้เลยว่าเกิดจากหัวใจหรือเปล่า คุณพ่อบอกว่าฝังไปแล้วรักษาได้ไหม หมอบอกว่าไม่ได้รักษา แต่จะรู้ว่าสาเหตุมาจากตรงนี้หรือไม่ พ่อบอกว่าถ้ารักษาไม่ได้ไม่ทำ พ่อแก่แล้วห้ามเจาะ ห้ามผ่า ห้ามอะไรเลย อายุขนาดนี้แล้วอย่าทำ ถ้าผ่าแล้วเดี้ยงไป กลับมาเดินเหินไม่ได้ พ่อก็ไม่ค่อยอยากอยู่เท่าไหร่แล้ว ก็ห้ามทำ วันรุ่งขึ้น CT สแกนครั้งที่2 เลือดหยุดไหลก็กลับบ้าน ครั้งที่3 คุณพ่อก็ไปดูคนงานทุบบ้าน เพื่อเตรียมขายที่ดินที่กรุงเทพ แล้วเกิดอาการหน้ามืด เป็นลม ไม่มีอะไร กลับบ้านไป และครั้งสุดท้ายคือรอบนี้ เป็นรอบที่4 คุณพ่ออยู่บ้านพักที่สวนผึ้ง แล้วเป็นลมไป คนอยู่รอบๆ พยายามปฐมพยาบาล เรียกรถพยาบาลทันที พอรถพยาบาลมาถึงก็มีการปั๊มหัวใจใส่เครื่องช่วยหายใจ นำส่งโรงพยาบาล พอถึงศิริราช ศิริราชบอกว่าต้องผ่าตัดเปิดกะโหลกเพื่อเอาเลือดออก มีเลือดคั่งในสมอง แต่คุณพ่อสั่งเอาไว้ว่าห้ามผ่า คุณหมอบอกว่าไม่ผ่าคือตายอย่างเดียว ก็เลยต้องผ่า พอผ่าเสร็จคุณหมอบอกว่าคุณพ่อมีสภาวะสมองตาย ถ้าครบ 24 ชั่วโมงทางแพทยสภาถือว่าเป็นผู้เสียชีวิต สมองไม่ได้สั่งงานไม่ตอบสนองอะไร แต่คุณหมอบอกว่าด้วยเทคโนโลยีก็สามารถรักษาชีพจรขึ้นมา โดยการอัดยาเข้าไปต่างๆ เวลาความดันลดหัวใจจะหยุดเต้นก็อัดยากัน จนตอนหลังเตรียมทำใจแล้วก็บอกจะเอาคุณพ่อกลับบ้านแล้ว คุณหมอบอกว่าส่งเข้าบ้านไม่ได้ ต้องส่งระหว่างโรงพยาบาลเลย ส่งไปโรงพยาบาลราชบุรี เพื่อให้กลับบ้าน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน พอถึงโรงพยาบาลราชบุรีปุ๊บ วันแรกที่มาถึงไม่ได้ให้ยาอะไรเลย จากให้ยาหนักๆ ชีพจรปกติมากๆ ก็ Amazing ตกใจมาก คิดว่าคุณพ่อน่าจะฟื้นแล้วแหละ แต่คุณหมอที่ราชบุรีบอกว่าไม่มีทาง มันเป็นไปไม่ได้ เป็นการรออย่างเดียวแล้ว แต่ชีพจรเต้นดี โดยไม่ใช้ยากระตุ้นเลย ก็เป็นสภาพร่างกาย เพราะออกซิเจนมันเป่าอัดเข้าไปในหัวใจก็ดีขึ้น วันต่อมาก็เริ่มไม่ดีแล้ว และคุณพ่อก็จากไป ถือว่าเราทำเต็มที่ ทำดีที่สุดแล้ว ณ วินาทีที่รู้ว่าคุณพ่อไม่อยู่กับเราแล้ว ประมาณวันที่ 11 หัวใจก็แตกสลายค่ะ คือเราน่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำด้วยกันเยอะกว่านี้ มีลางสังหรณ์ คุณพ่อมีพฤติกรรมแปลกมาก คุณพ่อออกเดินทางเพื่อไปหาทุกคนเลย ไปหาแม้กระทั่งคนขับรถเก่าที่เขา ออกไป เพราะเขามีงานที่ดีกว่านี้ ไปชวนคนสนิทเตรียมไปพัทยาหลังสงกรานต์เพื่อไปดู อัลคาซ่า ไปหาคุณแม่ซึ่งหย่าร้างไปนานแล้ว ไปหาน้องชายที่อยู่ลพบุรี ไปนอนอยู่1คืน ไปหาแม้กระทั่งสามีเก่าของเอ๋ คุณพ่อบอกว่าอยากไปให้กำลังใจค่ะ มีอะไรติดค้าง ค้างเยอะค่ะ เอ๋ควรมีเวลาอยู่กับคุณพ่อมากกว่านี้ ตอนเด็กๆคุณพ่อไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน คุณพ่อทำงาน แม่เลี้ยงลูกอย่างเดียว พอเรียนจบแล้วย้ายมาเรียนที่เมืองไทย ตอนนั้นติดตามคุณพ่อไปทุกหนทุกแห่ง เวลาถ่ายรูปคุณพ่อจะติดเด็กคนนึงอยู่ข้างหลังนั่นคือเอ๋ เราจะห้อยไปด้วยทุกที่ เวลาคุณพ่อลงใต้ไปดูเรื่องกุ้งที่ปัตตานี เราก็ไปด้วยเหมือนเป็นตุ๊กตาหน้ารถ ไม่ได้ทำอะไรเลย มีหน้าที่กินข้าว และไปเป็นเพื่อนพ่อ นั่งดูพ่อทำงานแค่นั้นเอง ไม่ได้ดูแลอะไรเลย แต่เชื่อว่าคุณพ่อน่าจะภูมิใจแม้แต่เรื่องเล็กน้อย ตอนนั้นเอ๋กลับมาเมืองไทยก็ไปประกวดนางสาวไทย ประกวดเสร็จยังอยู่ปัตตานีกับคุณพ่อ พอเจอคนรู้จัก คุณพ่อก็ไขกระจกลง แล้วพูดว่าลูกสาวผมไปประกวดนางสาวไทยมาครับ ทำแบบนี้ตลอดทางเป็นเดือนๆ ซึ่งเอ๋อาย แต่พอย้อนกลับไปคิด แม้แต่เรื่องเล็ก คุณพ่อยังภูมิใจ ต่อมาคุณพ่อชวนพี่ชายลงสส พี่ชายไม่สะดวกไม่อยากลง น้องชายอายุไม่ถึง คุณพ่อมาถามเอ๋ เอ๋เรียนด็อกเตอร์ อยู่ที่ธรรมศาสตร์ ตอนเอ็นติดย้ายมาเรียนเมืองไทย เอ๋ขอพ่อหนึ่งอย่างคือเอ๋อยากซื้อโต๊ะที่เอ๋ชอบ เอ๋ไปเดินที่บางโพเจอโต๊ะตัวหนึ่งราคา 110,000 บาท เอ๋ก็บอกว่าเอ๋อยากได้โต๊ะใหญ่ๆขนาดนี้ ลายนี้ได้ไหม พ่อก็บอกว่าขอเหตุผล เพราะมันแค่โต๊ะนะลูก ก็บอกว่าเพราะหนูต้องอยู่ที่โต๊ะนี้อีกหลายปี เอ๋ต้องอยู่ที่ห้องสมุดและที่โต๊ะเพื่ออ่านหนังสืออยู่2วัน จนวันที่พ่อมาถามว่าเอ๋อยากลงสสไหม เอ๋ก็ลงค่ะ พอลงงานก็เยอะมาก เรียนไปได้3เทอมเท่านั้นก็ drop ไปเลย พอเป็นสสเลือกตั้งเสร็จ ชนะสมัยแรกคุณพ่อก็ช่วยหาเสียง คนไม่รู้จักเลย เวลาไปห้อยตามคุณพ่อ เจอนักข่าวที่รู้จักคุณพ่อ เขาก็จะถามว่าใคร พ่อก็บอกว่าลูกสาว เขายังทำเสียงเหมือนไม่ใช่ลูก อย่างอื่นหรือเปล่า แต่พอประกวดนางสาวไทย คนเริ่มรู้แล้วว่าคุณทวีมีลูกสาว ตอนหาเสียง ปารีณาคนไม่รู้จักเลยเรียกผิดผิดถูกถูก ปวีณาบ้างอะไรบ้าง แต่พอลูกสาวทวีรู้จักหมดเลยในเขตเลือกตั้ง ก็หาเสียงด้วยประโยคนี้เลย จนชนะเลือกตั้ง คุณพ่อก็ช่วยด้วย และวันแรกที่ไปประชุมสภา คุณพ่อก็ไปส่งด้วยตัวเองเข้าสภา ทำงานวันแรก มีคนถ่ายรูปแล้วเอามาให้ ตั้งแต่ได้รูปนั้นมา ในบ้านเอ๋จะมีรูปลูกชายเยอะมาก แต่บนโต๊ะเอ๋จะมีรูปเดียว คือรูปคุณพ่อกับเอ๋ ที่เลือกไว้บนโต๊ะทำงาน เพราะว่าเอ๋จะได้ขยันเหมือนพ่อ เอ๋ไม่เคยได้ยินคำว่ารักจากคุณพ่อ ใช่ค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ได้อยู่และไม่อยู่กับคุณพ่อ พอเป็นสสจากได้ห้อยๆตามไปก็ไม่ได้ห้อยแล้ว เพราะเราต้องประชุมสภาไปเผาศพ เราจะเป็นทีมกัน ก็ทำให้ได้เจอกันน้อย แต่โทรศัพท์กัน ไม่ได้บอกรัก แต่การกระทำคือรักมาก ใช่ แม้แต่การเมืองคุณพ่อก็ไม่อยากให้เลิก คุณพ่อบอกว่ากว่าจะสอนมาได้ขนาดนี้ทำไมเลิก อยากให้เล่น แต่เอ๋บอกว่าเอ๋ช้ำมาก เอ๋ขอพักผ่อน คุณพ่อก็ไม่ได้พูดอะไร เอ๋ไปทำเล้าไก่ คุณพ่อก็ขับรถไกลๆจากราชบุรี มากาญจนบุรี เพื่อมาดูเอ๋ก่อสร้าง คุณพ่อจะสอนด้วยวิธีก่อสร้างว่าทำยังไงให้ประหยัด ก็ตามมาช่วยเหลืออยู่ แต่ไม่ได้บอกรักเอ๋ น้อยใจไหม วิธีการสอนของคุณพ่อจะมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีเสียงที่ดังเยอะเป็นสไตล์ เพราะคุณพ่อก็ลูกชาวบ้าน แต่ขยันหมั่นเพียรสร้างเนื้อสร้างตัวจนได้เป็นรัฐมนตรี คุณพ่อจะเป็นคนขยันสุดๆในการทำงาน เวลาสอนลูกแกก็จะสอนให้จดจำเข้าไปในหัวเลยนะ บางครั้งสอนมากๆเราก็หนักน้อยใจ แต่เราฟัง เพราะถ้าไม่ฟังเราไม่สามารถมาจุดนี้เลย จนเวลาผ่านไปก็ทำได้ รับรู้ว่าคุณพ่อรักเรามาก เพราะเราได้เห็นกระจก มันคืออะไร สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราคิดได้นะ ป่านนี้คือลูกชายด้วย ยืนร้องไห้ที่โรงพยาบาลศิริราช ลูกชายมาด้วยปิดเทอม เราก็ร้องว่าเอ๋รักพ่อ ลูกชายก็สะกิดว่าแม่ แม่ด่าหนูทั้งวันเลย แม่บ่นหนูทั้งวันเลย เจอหน้าไม่ได้ทำอะไร ก็ว่าทั้งวันเลย น้องก้าวยังว่าแม่รักน้องก้าว เราก็เลยอึ้งไปเลย ว่าจริงๆที่คุณพ่อว่าทั้งวันโดยไม่มีเหตุผล ก็คงเหมือนกับที่เราเป็นแม่คน สิ่งที่ลูกพูด เราก็คิดว่าเราคิดไม่ได้ เด็ก 14 คิดได้เยอะกว่าเราอีกนะ เราแย่ที่สุดในโลก เอาอารมณ์ ใครเป็นลูกก็ต้องฟังเรื่องนี้ด้วยนะ เขาด่าเพราะเขารัก เรื่องกระจก เราปลูกบ้านที่โพธาราม คุณพ่อก็ซื้อตุ๊กตาฝรั่ง แล้วบอกว่าผู้หญิงต้องชอบแบบนี้นะ เป็นรูปปั้นอยู่ในบ้าน คุณพ่อบอกว่าเพื่อนพ่อแนะนำให้ซื้อนำเข้ามาชอบไหม เอ๋บอกว่าสวยมากเลยค่ะ คุณพ่อก็บอกว่า แล้วต้องชอบ เอ๋ก็ชอบส่องกระจก แต่งหน้าทำผมบางทีดูกระจกเล่น คุณพ่อก็ซื้อกระจกอันนึงมาเป็นดอกไม้วงกลม รีๆยาวๆใหญ่ๆ คุณพ่อบอกว่าผู้หญิงต้องมีกระจกในห้องเวลาอาบน้ำแต่งตัว เขาซื้ออีกอันเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง เอ๋ชอบแบบนี้ ตอนเอ๋ยังไม่เลิกกับสามีเก่า เขาทำบ้าน เอ๋ก็บอกให้เอาโต๊ะเครื่องแป้งใส่ไว้มุมนี้ พอเขาทำแบบเสร็จ เอ๊ะ ทำไมไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งสักที ปรากฏว่าไม่ได้แพลนว่าเอ๋จะอยู่ เอ๋ก็ย้อนคิดเรื่องเก่าๆ บางทีคนที่เขาอยู่กับเรา เขาจะรู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร อย่างคุณพ่อใส่มาเต็มที่เลยกระจก จนคุณพ่อเสียชีวิต เอ๋เข้าไปที่บ้านพักที่สวนผึ้ง ไปเจอกระจกอันหนึ่งไม่แพงเป็นกระจกไม้ มีดอกไม้2อัน เอ๋มองว่าคุณพ่อจะซื้อมาทำอะไร เป็นกระจกโบราณ เอ๋ก็นั่งคิดว่าหรือเขาซื้อมาให้เรา แล้วลืมให้ เพราะอายุเยอะแล้วก็ร้องไห้กับกระจก อยากบอกอะไรท่าน เอ๋รักพ่อค่ะ และคิดถึงพ่อ เรื่องที่ศาลตัดสินให้ชดใช้กกต. 7.6 ล้าน ตอนนี้ก็เป็นคำพิพากษาชั้นต้นก็ขอขยายเวลาการอุทธรณ์ ครั้งที่1 อนุญาต พอดีไปดูแลคุณพ่อ จัดงานคุณพ่อ เลยขอขยายเวลาครั้งที่2 ยังไม่ทราบว่าจะอนุญาตหรือไม่ ถ้าไม่อนุญาตก็ยื่นอุทธรณ์วันที่ 11 พฤษภาคมนี้ นอกจากคดีนี้แล้วมีเรื่องราวหนี้สินด้วยอีก 50 ล้าน ที่มาที่ไปมาจากไหนมากกว่า 50 ล้านค่ะ ก็ต้องหาอาชีพค่ะ มันล้มละลายได้ แต่จะไม่ล้ม จะทำงานใช้ มันเริ่มจากไหน เริ่มจากไปกู้เงินธนาคารธกส.เพื่อเลี้ยงไก่ค่ะ กู้มา 23 ล้าน ตอนหลังคุณพ่อก็มาช่วยชำระให้ 5 ล้าน เหลืออีก 17 ล้าน ต่อมาก็มีการกู้เงินนักการเมืองท่านหนึ่ง เป็นที่เคารพรักและครอบครัวเอ๋ เอ๋ก็กู้ให้คนในครอบครัวอีกคนนึง พอถึงเวลาเราเป็นคนกู้ก็ต้องรับผิดชอบ ซึ่งท่านก็เมตตาเอ๋มาก ไม่คิดดอกเบี้ย เพราะท่านรู้ว่าเอ๋ไม่ได้ใช้แม้แต่บาทเดียว แล้วมีเรื่องกกต.เข้ามาอีกส่วนหนึ่ง ปกติมีคุณพ่อให้กำลังใจ พอถึงเวลานี้เหมือนเสาหลักจากไปแล้ว ให้กำลังใจตัวเองยังไง ได้แต่ร้องไห้ มันเป็นภาระที่เหมือนเราคนเดียวรับผิดชอบ แต่คุณพ่อก็มีทรัพย์สินเยอะ แต่เป็นประเภทที่ดินเยอะมาก แต่ไม่ใช่ที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ ฉะนั้นมันก็จะมีแค่ที่ดินผืนเดียวอันนี้แหละที่มีปัญหา เหมือนที่ดินผืนเดียวพังชีวิตไปเลย เราพยายามทำกินบนที่ดินต่างๆต่อไป ลูกชายให้กำลังใจยังไง โอ้โห สำคัญที่สุดเลยช่วงนี้ ขณะเดียวกันคุณแม่ก็ไม่สบาย เสาร์อาทิตย์ต้องส่งไปอยู่กับคุณยาย เพราะคุณยายไม่ยอมกินข้าว น้องก้าวไป เขาจะมีเทคนิคให้คุณยายกินข้าว แบกรับความเครียด เสียคุณพ่อ เรื่องคดีหนี้สินคุณแม่ป่วยอีก ปีนี้เป็นปีทองเลยค่ะ ปีที่แล้วก็ปีทอง ไหนจะตัดสินศาลจนคุณพ่อเสียชีวิตเลย หวังว่าจะไม่มีอะไรอีก หรือถ้ามีอีกก็ต้องว่ากันไป มีคำพูดลูกชายให้กำลังใจเราไหม ลูกจะบอกว่าแม่เก่ง แม่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างอยู่แล้ว คนเราต้องอยู่ด้วยความหวัง ไม่ต้องร้องไห้ เขาน่ารักค่ะ เราก็จะยิ้ม แต่คุณพ่อจะพูดคำว่าปัญหามีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้เครียด เช้ามาก็ปัญหาเต็มไปหมด แก้ทีละอย่างไป คดีอยากให้ไปในทิศทางไหน อยากให้ได้รับความยุติธรรมค่ะ อะไรที่เราผิด เราจะสารภาพทันที แต่อะไรไม่ผิดก็จะสู้ถึงที่สุด และหวังว่าจะได้รับความยุติธรรม และยังเชื่อมั่นในความยุติธรรมอยู่ค่ะ จากนี้วางแผนอนาคตยังไง เอ๋อยากพักผ่อนและอยากเป็นเกษตรกรแบบคุณพ่อ อยากเลี้ยงไก่ ก่อสร้างเล้าไก่ให้เสร็จ ซึ่งที่นี่เอ๋ลงมือเอง ฉาบปูนเองด้วย ก็ตั้งใจมาก อยู่กับลูกน้องเยอะ แต่อีกนานกว่าจะเสร็จ กำลังทำ เพื่อนบ้านก็เพิ่งสร้าง แต่เขาจะเสร็จแล้ว เขาเป็นเหมาจ้างของเราทำกันเอง ยกตัวอย่างคุณธัญญาสร้างบ้านก็จ่ายเป็นงวด แต่ทุนน้อยก็ทำเอง เขาก็คิดเป็นตารางเมตร ทำเองก็ถูก ก็ทำไปเรื่อยๆ